ไป พรานโทนว่าตามมา ตามมา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เห็นเห็ดเพิ่นว่า บ่บอกว่าหลายปานใด บ่บอกว่าอยู่ไสพี่น้อง ตามไป ตามไป เอา คือย่างไวแท้บาด ถ่าแน่ ถ่าแน่ พรานโทน โอ้ย ใส่น้อ คนไหนก็บ่บอก ใส่ละเห็ดพรานโทน มีหลายปานใด มีจักดอกล่ะ พอได้แกงอยู่บ่ คือดอกน้อยแท้ เออ ใส่เนาะ เอ้า คือเฒ่าแท้ อ้าว บาดนี้ แนมหาดอกบ่เห็นเลย ออกได้จักมื้อเนาะ คือเฒ่าคือเปื่อยแท้เนาะ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทางนั้นเบิ่ง ออกมาเบิ่งทางนี้เบิ่ง จ้า ซื่อบ่แม่นลักของเขาเลยเนาะ ออกเสียงดังแน่
อย่าฟ้าวมาเด้อ ขี้อยู่ ปลูกแค่ไหนตัวนี้
อันนี้คือเห็ดปวกอะไร
เห็ดปวกตาบ ปวกตาบ
เห็ดปวกฟ้านหรือเปล่า ฟ้านหรือตาบ เกิดทุกปีเด้อค่ะนี่
ตาบทุกปลูก
พวกนี้ เกิดทุกปีนี่ดอกหนึ่ง พรานโทน
เอาอยู่
เอา เอาไปแกงใส่หยังจะสิอิ่ม
ใส่หน่อไม้
เอาไปป่นบ่
ถ้าเป็นใหญ่แฮง
ขาใหญ่เนาะ
ดอกนึงแม่นอยู่
แม่น โอ้ พี่น้องขา โอ้ ขาตุกปุกอยู่ ตั้งซ้อนเนาะ เคลียร์ดูสิ อันนี้คือโพนน้อยๆ ค่ะ โพนน้อยๆ เกิดทุกปี โพนติ้ว ต้นติ้วเรานะคะ เก็บเห็ดไปแล้วก็เก็บผักติ้วไปแกงใส่ด้วยนะคะ เมื่อวานเห็นดอกหนึ่งอยู่ไสดอก บ่เอา หน่อยหลาย
ไปใส่
ไปหาเลาะ ไปพรานโทน ย่างเลาะหา เพื่อได้แกงพี่น้อง นี่ค่ะ